How to คณะมนุษยศาสตร์ คณะนี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปีหนึ่งเรียนวิชาพื้นฐาน ด้านภาษา บวกวิชาทั่วไป โดยวิชาเรียนส่วนใหญ่จะเป็นพื้นฐาน ซึ่งจะเรียนรวมกันทุกสาขา เช่น จิตวิทยา ภาษาไทย และภาษาอังกฤษพื้นฐาน ที่ทักษะในการฟัง พูด และเขียน เป็นต้น โดยปีนี้แนะนำให้ทำเกรดให้ดีๆไว้ จะสบายใจในปีสูงๆ ปี สอง เข้าสู่วิชาด้านมนุษยศาสตร์ จะเริ่มเข้าสู่วิชาของคณะมนุษยศาสตร์ เช่น วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการพูดนำเสนอผลงาน การเขียนเรียงความวรรณคดี และวิชาของสาขาตัวเอง ประมาณว่าถ้าอยู่ในเอกภาษาจีน ก็จะมีวิชาเรียนด้านภาษาจีนเข้ามาด้วย ถ้าจัดเวลาอ่านหนังสือไม่ดี เกรดล่วงหลุดได้ง่ายๆเลยทีเดียว ปี สาม ลงลึกเจาะจงเกี่ยวกับวิชาสาขาที่เลือก จะเรียนลึกลงไปเกี่ยวกับภาษาศาสตร์ ทักษะการเขียน เชิงวิชาการ ระบบไวยากรณ์ภาษาอังกฤษ รวมถึงวิชาวรรณคดีเพิ่มเติม ทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง บทละคร ยิ่งใครเรียนสาขาด้านภาษาต่างประเทศโดยตรง การเรียนในปีนี้แทบจะไม่ได้ยินภาษาไทยจากอาจารย์เลย ปี สี่ เรียนไม่เยอะ ชิวๆ แต่วิจัยหนักมาก เรียนค่อนข้างน้อยลงเยอะ แต่งานหนักที่ตัวงานวิจัยเพื่อยื่นจบแทน ซึ่งเทอมแรกจะได้เรียนวิชาการวิจัยและกระบวนวิชาเลือกตามความถนัดและความสนใจ คือภาษาศาสตร์ วรรณคดี ทักษะการสื่อสาร และในเทอมที่สอง นักศึกษาจะต้องทำงานวิจัยค้นคว้าแทบทั้งเทอมเลย